โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมTheMrJนะครับวันนี้อยู่กับ map A Universal Time นะครับผม map JoJo นะครับที่ปิดไปนานในที่สุดก็กลับมาเปิดแล้ว วันนี้ผมจะมาบอกจุดฟาร์มเงินกันนะครับทุกคน วิธีการฟาร์มเงินของผมนะครับแล้ววันนี้ผมจะมาบอกวิธีการทำgojoด้วยนะสำหรับคนที่ยังไม่รู้ อย่างแรกเลยผมจะมาบอกจุดเก็บเงินก่อนแล้วกัน วิธีการหาเงินนะครับผม คือมันจะ drop เป็นกล่องนะทุกคน เป็นกล่องแล้วเปิดกล่องจะได้เงินนะได้ประมาณ 4,000 กว่าตอนนี้ผมมีเงิน 20,000 แล้วตอนแรกมี 90,000 แสนหนึ่งแล้วแต่ซื้อนั่นไปละโกโจ อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาบอกจุดก่อนนะจุดแรกเลยจุดที่ 1จุดการเก็บกล่องนะครับทุกคนที่ผมรู้นะ ตรงนี้มีกล่องหนึ่งนะครับ นี่ตรงนี้จะมี drop 1กล่องนะครับผม กล่องแรก กล่อง2นะครับผมกล่อง2ก็จะ drop บริเวณนี้นะครับนี่ วันนี้การฟาร์มเงินของผมนะครับผมก็เดินเก็บกล่องเนี้ยแต่เดินในเซิร์ฟวีนะครับผม เดินในเซิร์ฟวีนะ ถ้าไม่มีเซิร์ฟวีก็จะฟาร์มยากหน่อยนะทุกคนต้องไปแย่งกันเก็บอะ จุดต่อไปผมจะขึ้นมาหาขึ้นมาดูจุดที่3อยู่ข้างบนนี้นะครับ ขึ้นไปก่อน วิธีการหา arrow นะครับผม arrow จะ drop จากนี่นะอุกกาบาตนะเนี่ยเก็บไปดู นี่จะได้ arrow มานะครับ กล่องนี่สามารถ drop ได้หลายอย่างเลยนะครับ drop เป็นพวก arrow กับพวกของทำต่างๆครับ จุดที่3นะครับ บริเวณแถวนี้นะครับผมจำไม่ได้แล้วบริเวณเนี้ยบริเวณข้างบนนะครับมันจะมีกล่อง drop อยู่นี่กล่อง drop นี่ตรงนี้แถวนี้ แล้วผมนี่นะครับขึ้นมาบนเขานะครับ เดี๋ยวผมพาไปจุดต่อไป จุดที่4นะครับ นี่ครับเดินมานี่เลยแถวตึก จะมีซอย2นะครับนี่ ซอยนี้นะ นี่จะมีกล่อง drop อยู่ตรงนี้นะครับ โอเคไปจุดที่5ผมจะพาไปนะครับผม ใครที่อยากให้ผมรีวิว Stand อะไรนะครับบอกได้นะครับ
決着を
นี่ครับจุดที่ 5อยู่บริเวณนี้ครับกล่อง
つけるぞ。
โอเคไปจุดต่อไป วิ่งไปนะ จุดมันอยู่บริเวณนี้ครับ จุดไปก็อยู่แถวนี้นะครับเดี๋ยวผมวิ่งมา ไม่น่าตัวนี้มาเลยวิ่งช้า นี่ครับ จุดที่6 6หรือเท่าไหร่ไม่รู้ อยู่บริเวณนี้นะครับกล่อง อยู่อันนี้อันนึงแล้วก็มีบริเวณนี้อันนึงครับ เนี่ยทุกคนลองหาอยู่แถวนี้ครับมันจะอยู่บริเวณแถวนี้นี่ตรงนี้อันนึงครับอยู่ที่7กล่อง drop ตรงนี้นะครับ ไปจุดสุดท้ายผมรู้ทั้งหมด8จุดนะครับ โอเคถ้าใครรู้เยอะกว่านี้บอกผมได้นะที่ผมเดินหามามันมีบริเวณเท่านี้ครับ อาจจะมีเยอะกว่านี้นะ โอเค เดี๋ยวผมพาไปเก็บ จุดต่อไปนะครับอยู่บริเวณซอกนี้นะครับนี่ ซอกตรงนี้นะครับนี่ครับมันจะ drop นี่ครับ drop นี่ drop ตรงนี้นะครับนี่ drop เลยเนี่ยเก็บเลย ในกล่องก็สามารถ drop ของเป็นของได้ครับ drop arrow drop พวกอะไรอย่างเงี้ยครับโอเค หมดแล้วนะครับกับจุดที่ผมรู้ทั้งหมดการเก็บเงิน ต่อไปผมจะพาไปทำวิธีทำโกโจนะครับ ขั้นแรกเลยขึ้นไปข้างบนเหมือนเดิม ไม่ต้องก็ได้นะครับทุกคนขั้นแรกก็ให้เรามีเงินในตัว100,000ครับ เอาไป100,000เลย เก็บไปครบ100,000นะ แล้วก็ขึ้นมาหาโกโจ ขึ้นไป ผมมันวัยรุ่นโตมันนะทุกคน นี่ครับ เราเจอโกโจใช่ไหมครับกดคุยกับโกโจ นี่ครับกดนี่เลย ปึ๊บนี่มันจะบอกว่าถ้าเรามีเงินครบนะครับมันจะขึ้นให้เรากดรับนะ กดรับเราจะได้เป็น quest นะครับผมเดี๋ยวผมขึ้น quest ให้ดูนะ มีทั้งหมด3 quest นะครับผม quest แรกให้ฆ่าดีโอ2ตัวนะดีโอจะเกิดในป่านะครับทุกคน เดี๋ยวผมพาไปดูมันเกิดหรือยังไม่รู้อะ ตีทั้งหมด2ตัวนะครับผม นี่ครับกล่องเกิดแล้วนี่กล่องเกิดตรงนี้อันหนึ่งนะครับ นี่ครับนี่จะ drop ของนอกจาก arrow ด้วยนะครับ โอเค ดีโอจะเกิดในป่าเลยนะครับ จะยืนอยู่แถวบริเวณนี้ครับ ตรงเมาส์ผมเลยเนี่ย ให้เราทำการฆ่านะครับครบ2ตัว quest จะขึ้นไว้2ตัวนะครับ นี่ครับดีโอเกิดแถวนี้นะผมเครียดเดินไปแล้ว โอเค quest ที่2นะครับ quest ที่2ก็คือโดน damage 5,000นะครับ ก็ให้เพื่อนตีก็ได้ครับไม่ก็นี่ครับผมบอกเคล็ดลับให้ก็ได้ที่ผมทำไปนะผมทำอย่างนี้ คุณเห็นตัวพวกนี้ที่มีออร่าเนี่ย ตัวที่มีออร่านะครับมันจะตีเราได้นะ เนี่ยเราก็ให้มันตีไป นี่ ตีไปเรื่อย damage ทีละ150 150มั่งตีไปเรื่อยครับตีจนตาย นี่ครับเราก็ทำวน loop ไปครบ 5,000 นะครับ ทำไปเรื่อยๆ โอเคพอ quest 2เสร็จนะครับเหลือ quest ที่3ใช่ไหม quest ที่3คือทำ damage ให้ครบเอ้ยไม่ใช่ถูกแล้ว ทำ damage ให้ครบ50,000นะครับ50,000นะฟังไม่ผิด ก็ผมทำก็ตี dummy เนี่ยครับตีพวก dummy เนี่ย ตีไปเรื่อยๆใช้ skill อะไรอย่างเงี้ย ใช้ skill ฆ่าไปเรื่อยๆครับ quest ก็ขึ้น แค่นี้นะครับพอทำเสร็จนะครับ quest ทั้งหมดเสร็จแล้วนะ quest ก็จะหายไปนะครับ แล้วก็ให้เราทำการไปคุยกับโกโจนะครับแต่ต้องไม่มี stand นะครับก็ขึ้นไป คือเราต้อง re stand ออกก่อนนะ ถึงจะขึ้นไปรับได้นะครับ ถ้าผมพูดอะไรผิดต้องขออภัยด้วยนะครับผม อันนี้ข้อมูลจากที่ผมผ่านมาเองเลยนะทำมาเองเลยอุ้ยอุกกาบาตตก เราก็ขึ้นมาคุยกับโกโจนะครับเราก็จะได้โกโจมา ปึ๊บ ผมมีนะโกโจเนี่ยผมทำมาแล้ว นี่ครับโกโจ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ผมขอไปเพียงเท่านี้แล้วครับ ใครอยากผมรีวิวอะไรบอกได้นะครับผมไปแล้วครับ
の中は一人、このディオだけだ。これが馴染む、実に馴染むぞ。これがザ・ワールド、ザ・ワールド、時を止まれ。無駄なこと。これがザ・ワールド。次はお前だ。無駄なこと。これが馴染む、
次はお前だ。
無駄なこと。
弱いもん。